กลับไปดูวอลเลย์บอลกันต่อครับทีมหญิงรอบชิงชนะสมัยที่ 15
ครับ สกอร์แรกในเซตที่3 ทัชชวน บอลแรกพอใช้ได้แล้วก็ทันฉุยขอเบาๆติดบล็อกแล้วครับทัดดาวนึกแจ้งครับ
อุ้ย ตีก็เสร็จเลยครับ
ไม่ให้หลอกกันซ้ำสองครับทัดดาว นี่ขึ้นช้ากว่าอยู่แล้วครับทัดดาว2-0
กำลังใจไม่ดีแล้วครับเวียดนามแม้ว่ากองเชียร์จะกระตุ้น ดูสีหน้าผู้เล่นนะครับ รับไม่ดีครับ
โอ้ ใช่ครับเนี่ยครับ ทันเรียนครับไม่เด่นเรื่องเกมรับเสิร์ฟครับ โอ้แต่ดูอย่างสีหน้าแสดงให้เห็นชัดเจนครับทีมผู้เล่นเวียดนาม
พอเหี่ยวอะพูดง่ายๆตอนนี้
ใช่ครับ
สถานการณ์ไม่ดีขึ้นแล้วก็ตามหลัง2เซต
เอาน้องสาวลงมารับเสิร์ฟครับริมเหลี่ยม ยกมา นี่ครับต้องแก้ไขโอกาสของทีมชายทัดดาวต้องเซตครับ เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับทีมพิทยากกรำ
ใครบอกทัดดาวนึกแจ้งเซตไม่ดี
ใช่ครับ
<laughs>
โอ้เซตบอลนิ่งหน้าตีเลยครับเนี่ยครับโอ้ เนี่ยและสวยงามครับหนีบล็อกได้ด้วย เนี่ยดูสีหน้าครับท่านถุยนี่ก็ พยายามจะปลุก ลูกทีมให้ได้ครับท่านถุย
ชัชชุออน จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตอนนี้มี การประชุมกันนิดหน่อยครับเวียดนาม
ครับ 4-0 ยกมา โอกาสเป็นของทีมไทยครับสุภัตตาไพโรจน์ โอ้โหเนี่ยซ่อนอยู่คนเดียว ยังเก็บได้วิทเทรน สุภัตตา อัชราพรคงยศติดบล็อกแล้วออกครับ ตีบิดเจตนาให้ใส่บล็อกเพื่อกระดอนออกเลยครับ อัชราพรคงยศครับ
สิ่งสำคัญคือเอี้ยวตัวหลบทันที
5-0 ครับทีมไทยนำและได้เสิร์ฟ ชัชวอน โอ้โหจังหวะบอลมันลอยครับไปเชิดเฉพาะช่วงที่จะลงท้ายคอร์ดนะครับ เหินลมออกไปครับลูกนี้ สกอร์แรกของเวียดนามในเซตที่3ทันฉุย เสิร์ฟเบาครับยกได้อัชราพร พิมพิชยา เรียบร้อยครับตีใส่บล็อก เป็นคะแนนของทีมไทยด้วยครั้งนึงครับ
ผ่านมาถึงตรงนี้ง่ายกว่าที่คิดไหมคุณสุรชัย
โอ้ง่ายง่ายมากเลยครับ
<laughs> เกมมันก็เป็นไปได้นะ
คือ ใช่ครับจากที่เราดูจากรอบแรกที่เจอกันโอ้โหเสียงเชียร์เขาก็น่ากลัวแล้วก็ฟอร์มการเล่นเขาก็ดีกว่านี้ครับ
วันนี้ฟอร์มการเล่นของเราทำให้เสียงเชียร์เขาเงียบครับ
แก้โอ้เป็นโชคครับเป็นโชค
ฉลับล็อกลง
บิ๊กเทรียนครับหรือว่าบิ๊กทูเย็นนะฮะ บอลสั้นของทีมครับ บอลแรกสวยครับทีมไทยยกมาเรียบร้อยไหมยังเก็บได้ท่านจุ๋ย โอ้ตีออกไปเองครับตีออกไปเองครับลูกนี้ ความเหวียนอันครับ เจตนาตีบิดไปที่ตำแหน่ง5 7-2 ทีมไทยนำ
พิมพิชยา
ทีมใช่ครับ ยกมาบอลแรกสวยเวียดนามต้องระวังบอลสั้นนี่ครับแต่เขาตีออกเองครับ ดูอีกครั้งเวียดที่ทริน โอ้ออกเยอะครับออกเยอะ โอ้เงียบหมดเลยครับตอนนี้กองเชียร์ก็ ตัวสำรองครับผู้เล่นสำรองก็นิ่งหมดแล้วครับทางเวียดนาม ทีมพิชยา
โอ้โห
โอ้ครับบอลแรก
เป๋ เป๋จริงๆครับเวียดนาม
ทีมไทยชุดนี้นี่กลับจากซีเกมวันที่ 27 เดินทางต่อเลยนะครับไปเนชั่นลีกครับ
ไม่มีใครต้องกลับไปรับใช้สโมสรไหม
ไม่มีนะครับตอนช่วงนี้เป็นช่วงปิดลีกครับ ทัดบล็อก
3 เมตรหลัง
วางลูกนี้ยังเก็บได้ โอ้เขาก็แก้ดี อัชรพร ยกสวยครับเวียดนาม บิทเทรนตีออกเองครับเนี่ยครับ อย่างที่เรียนครับว่าเขาได้แต่สูงครับแต่ว่าจังหวะขึ้นตีเนี่ยยังไม่ความแข็งแรงหรือว่า มุมที่จะกดลงเนี่ยยังไม่ดีครับเขาตีใต้ลูกเลย10-2ครับทีมไทยนำ ยกบอลแรกไม่ดีเวียดนามต้องแก้ไข พรพันธ์ยกอัชรพรคงยศ ผ่านไม่ทันครับ ฟรีบอลโอกาสเป็นของทีมไทยอัชรพรเล่นเอง แล้ว3 เมตรชัชชุออนมกศรี ฟามัน สุภตายกได้แล้วก็3 เมตรหลังครับพิมพิชยากกรำครับ โอ้โหหลัง3 เมตรแล้วครับทั้ง3 เมตรกลาง3 เมตรโค้งหลังเลยครับ แล้วลงไปเสิร์ฟด้วยน้องบีมพิมพิชยากกรำ 11-2 โอ้บอลแรกหล่นเรียบร้อยครับหัตถยาบำรุงสุขครับ เอาไม่ขึ้นนะครับฟาเมียนาน นี่ครับเสิร์ฟกระแทกใส่ครับให้บอลมันลอยตก เจออากาศตรงไหนตกตรงนั้นครับ
เหรียญทองแบดมินตันชายเดี่ยวเป็นของไทยนะครับเจ้าวิวกุลวุฒิครับได้ ชัยชนะเหนือสิงคโปร์ไป2เกมรวด
ยกไม่ขึ้นอีกแล้วครับฟาเมียนาน ติดบล็อกแต่ว่าเอาไม่ขึ้นพรพันธ์เกิดปราด เป้าหมายของทัพนักกีฬาไทยคือของเจ้าเหรียญทองในกีฬาสากลหรือว่ากีฬาในเอเชียนเกมโอลิมปิกครับ
มันก็ยังไม่ง่ายนะถ้านับจริงๆต้องยอมรับว่าเวียดนามพัฒนาครับ
ใช่ครับ วิทเรียน ยกมาทีมไทยแล้วก็มาสั้นโดยหัตถยา แก้ไขครับฟาร์มเวียนเทียน ฟาร์มเวียนอันครับ อัชรพร โอ้จุดเกรงใจจุดเกรงใจครับ
ผู้เล่นด้านหลังของเราไม่ว่าใครจะอยู่เนี่ยเหนียวนะวันนี้
วันนี้เหนียวมากครับทีมไทยจังหวะการอ่านบอลแต่ละครั้งที่เวียดนามตีครับ แบบนี้ต้องชมทีมงานสเกลครับ ผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้เป็นทีมงานที่ทำหน้าที่สเกลด้วยนะครับ สมชายครับ อดีต เจ้าของรางวัลแฟนพันธุ์แท้วอลเลย์บอลหญิงไทยครับ ตี3 เมตรครับพิมพิทยา พิชเรียนต้องไปแก้เล่นบอล2ความเบียนาน ไหลหลังแต่ตีจาก3 เมตรครับเนี่ยครับดูการดึงตัวบล็อกของหัตถยาบำรุงสุขครับ
3 เมตรกลางตีขาดเลยครับอ้าวอะไรเข้าตาเอ่ย
โอ้หลอกสนิทครับหัตถยาแล้วก็ให้อัชราพรคงยศขึ้นตีครับ ของไทยเปลี่ยนเอาทางสุทัตตาเชื้อวลิมครับหมายเลข14ลงมานะครับมาแทนชัชชุออนครับที่น่าจะมีผงเข้าตาครับ มี เดี๋ยวไปดูว่าเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นกับชัชชุออน สุทัตตาเชื้อวลิมครับติดซีเกมครั้งแรกกับเมืองการ เสิร์ฟออกครับอัชราพรคงยศ โอ้โหสกอร์เซตนี้4-14ครับ ทอมเมนัน ยกบอลแรกสวยแล้วก็ขึ้นเองเบาๆยังเนี่ยครับฉลาดครับเนี่ย
ตีไปก็ติดบล็อกนะแต่ว่าเลยหยอดข้ามบล็อกไป
สุทัศตาเชื้อวลิมครับ สุพิมพ์ชลบุรีอีเทคครับ แล้วเป็นเกมเสิร์ฟของทีมไทยนะครับ15-4เสิร์ฟไปหัตถยามลุงสุข โอ้ยบอลเซตไม่ดีครับ แล้วดูเราตีครับทัดดาวนึกแจ้ง เอาข้ามไปก่อนครับทันฉุย โอ้บอลแรกไม่ดี แต่สุทัศตาครับตีลงครับลงสามเหลี่ยมพอดีเลยครับ
อะไรก็ดีหมดเลยครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย แต่เปลี่ยนไปช่อง 5 นะครับ วอลเลย์บอล ถ่ายจนจบครับทาง GMM 25
หัตถยา วิทย เก็บได้ครับทีมไทยแล้วยกอุ้ยไม่ดีเท่าไหร่ ต้องเล่นบอลสองครับหัตถยาแล้วยกหัวเสาสุทัศตาเชื้อวลิม4บอลหรือเปล่าครับ เป็น double ball ของเซตเตอร์ครับ โดนมือ2จังหวะ เก็บดีแล้วนะครับผู้เล่นริมเชียม โอ้ออกจากมือของลำอันนะครับ17-4ครับ หัตถยาโอ้เสิร์ฟ ace ครับหัตถยา
ไปกันใหญ่เลยครับเวียดนาม
ดูครับจังหวะกระแทกของหัตถยาครับ
กองเชียร์ยังแอบหนักใจเลยนะก่อนแมตช์นี้จะเริ่ม
ใช่ครับ
แต่พอถึงตอนนี้แล้วโอ้โห ไม่น่าห่วงอะไรมากแล้วครับ 18-4 ครับ นับถอยหลัง7คะแนนได้เลย
หัตถยาบอลแรกไม่ดีเวียดนามต้องแก้ไขครับทันฉุย โอ้โหดับบุญตมดีครับทั้งลูกนี้ ลึกไปหน่อยครับแม่จังหวะยก2ครับไม่ใช่ตัวเซตอาชีพครับของอาจารย์พรครับ สุภัตตา5-18นี่ผู้เล่นกัมพูชาครับมารอรับเหรียญรางวัลครับ โอ้สวยครับสวยครับ
โดนไทยไหม โดนครับ
น่าจะโดนครับน่าจะโดน
ทัช ออก
พรพันธ์เลยครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเขาตีเขาเกี่ยวใส่มือพรพันธ์มือขวาครับ ชมพู่
โค้ชทีมหญิง
ก็มีโอกาสครับอย่าง วิลาวันอภิญญพงศ์ กำลังศึกษากำลังเรียนรู้เรื่องของการเป็นโค้ช แบบมีลายเส้นมีใบอนุญาตอย่างถูกต้องครับ
ไม่โดนครับเป็นคะแนนของไทย
ดู พรพันธ์เกิดปราด
โอ
บอลแรกไม่ดีครับตันฉุย
้
เก็บได้สวยครับสุภัตรา พิมพิชยาเก็บได้เหมือนกันครับเวียดนามต้องแก้ไขครับบิทเรียน พิมพิชยา หันไม่ทัน พรพันธ์ยกไปหัวเสาสุภัตรา ล้นแล้วครับล้นแล้ว ดูอีกครั้งหนึ่ง ท่านฉุยตีโอ้ยไปเลือกที่จะเล่นครับเลือกที่จะเล่นครับอัจฉราพรคงยศ ถ้าปล่อยออกก็น่าจะมี challenge นะครับน่าจะต้องมาลุ้น touch block ไม่เป็นไรครับคะแนนยังนำอยู่ค่อนข้างเยอะครับทีมไทย6-19 ลามอัน อัจฉราพรบอลแรกไม่ดี พิมพิทยาตีออกครับ
แต่กองเชียร์เขาไม่คึกคักแล้วนะครับ
ใช่ครับ
กองเชียร์นั่งติดเก้าอี้ไปแล้ว
ลามัน อัจฉราพร หัวเสาอีกครั้งหนึ่งพิมพิชยา
ดันแรงไปครับ
ออกอีกแล้วครับ
ดันแรงไป อย่าชะล่าใจครับสติต้องอยู่ครับทีมไทย ให้แต้มเขาติดกันบ่อยไป
และมันเสิร์ฟต่อนะครับยังตามหลังทีมไทยอยู่8-19สวยครับวันหนึ่ง แล้วไปที่พิมพิชยาโอ้ติดบล็อกเต็มๆของบิ๊กเทรียนครับ เราย้ำ3ครั้งครับพิมพิชยายังไม่ได้สกอร์เลยครับทีมไทย โอ้ติดเต็มมือของบิ๊กเทรียนครับ9-19ไม่ดีครับอย่าให้เขาได้ใจครับ บอลแรกไม่ดีอัชราพร ปีแก้ไข โอกาสเป็นของเวียดนาม ทันฉุย ลงทางฝั่งของเวียดนามครับ โอ้แต่มีฟาวเน็ตครับน่าจะมีฟาวเน็ตผู้ตัดสินที่2ชาวมาเลเซียครับ เดี๋ยวดูครับ โอ้โดนเสาอากาศครับโดนเสาอากาศ โดนเสาอากาศแล้วออกครับ เป็นคะแนนของเวียดนาม10-19แล้วมาน วันแรกพอใช้ได้ครับอัชราพร ตีชัชชุออนเรียบร้อยครับ โอ้กว่าจะเปลี่ยนได้ครับทีมไทย บิดมุมทะแยงลงไปครับ ชัชชุออนโมกศรี20-10ครับขึ้น20แล้วทีมไทยชัชชุออน แม่เสียดายครับเสิร์ฟออกชัชชุออนโมกศรี โอ้เจตนาเสิร์ฟไปที่ด้านหลังนะครับชัชชุออน11-20 ครับกลับมาเป็นฝั่งของเวียดนามได้โอกาสไล่ทีมไทยต่อครับ
กัปตันทีมครับ
ทันสวย บอลแรกพอใช้ได้ครับทีมไทยยกมา ทีมพิทยาเรียบร้อยครับตีใส่บล็อก
ทัชเอา คุณพิชยากกรำครับตีฉลับบล็อกออกไป
โดนมือของลูซิเว่ครับ ขึ้น21แล้วทีมชาย21-11ครับต้องการ4คะแนนครับเพื่อเหรียญทอง ทัดดาว บอลแรกไม่ดีครับเวียดนาม ฟาร์มเวียดนาม ฉลับครับ โดนมือหัตถยาครับแล้วก็ฉลับ ตอนพาก็เสียจังหวะครับรับไม่ขึ้น12-21ลูทิเว สวยครับบอลแรกยกมาทับกลางนี่ครับบอลแทรกตีของอัชราพรคงยศครับ
บล็อกหลงหมด
ต้องชมหัตถยาบำรุงสุขเนี่ยที่หลอกบล็อกได้ครับดึงบล็อกไปได้แล้วก็แทรกเข้ามาครับ
อีก3คะแนนครับ
พิมพิชยา บอลแรกไม่ดีแล้วครับเวียดนาม ความ ข้ามมาทางฝั่งเวียดนามครับ
เซตบล็อกแล้วกันครับไทย
วิทเรียนติดบล็อกครับ โอ้แต่เป็นบล็อกเอาท์ครับบล็อกออกแรงอย่างเดียวครับ วิทเรียนเนี่ยโดนมือหัตถยาครับแล้วออก
ผมว่าเธอสูงเกิน180
ใช่ครับ
เพราะสถิติให้มาแค่180
ใช่ครับ เพราะว่าดูแล้วสูสีกับทางด้านของทันถุยครับทันถุยนี่193แล้วนะครับ
ครับ
ยกมา สายไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลเซตออกมามือชมพู่แก้จาก3เมตรครับทันฉุยตีออกเองครับ การที่ทันฉุยครับ
อีก2คะแนนครับทีมไทย จะเป็นแชมป์สมัยที่15ต้องการอีก2คะแนนครับ
อัชรพร ยกมาเขาพาร์ทมาแล้วครับโอกาสเป็นของทีมชาย
ออกครับ เป็น gold medal point ครับของทีมชาติไทย
มี challenge หรือมี เปลี่ยนผู้เล่นหรือเปล่าครับทีมชาย โอ้ยเอาวิภาวีสีทองลงมาเสิร์ฟครับ มดดอยครับ
เพื่อเหรียญทองสมัยที่ 15 ติด
นี่ กับ
เล่นไทยลีกดีนะครับ
ใช่ครับ มีหลังจากสุพีมครับ เสิร์ฟดี ยกมาไหลหลังโอ้เขายังเหนียวครับเขายังเหนียวยังเซฟได้ครับ ตีเวียงเหมือนกันครับทางเวียดนาม
Gold Medal Point ต่อครับเหลือ10 Gold Medal Point หรือ10 Match Point
เสิร์ฟมา ปิยนุชแป้นน้อยยกโอ้ยข้ามไปเลยครับแล้วดูครับพรพันธ์ทำครับ
ขอโทษเขายัง
<laughs> ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ดูจังหวะขึ้นของพรเขาไม่ได้ทันมองว่าพรพันธ์อยู่แดนหน้าแล้วนี่ครับสกิดได้มา
ตอนแรกจะเอาซ้ายเล่นแล้วเปลี่ยนไปขวาเล่น
ใช่ครับ นะครับทีมไทยก็ชนะไปในเซตที่3 25-14 คะแนนครับ เป็นแชมป์ซีเกมสมัยที่13ติดต่อกันและเป็นสมัยที่15ครับ
ความสำเร็จของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลกับทีมหญิง 50 นาทีจะเริ่มเข้ารายการครับ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ 25-20 25-14 และ 25-14 ครับ